ทำนายดวงชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เออขอโทษค่ะ ขอโทษ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่ Playlist นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น เป็นดวงทั่วไปอะค่ะ การงานการเงินความรักดวงทั่วไปดวงโชคลาภ ก็จะเป็นการทำงานโดยการใช้ไพ่ทาโร่ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปมืดนะคะ ก็เน้นฟังอย่างเดียวค่ะ ให้ตั้งใจฟังด้วยสมาธิอันจดจ่อแน่วแน่ ถ้าไม่พอใจหรือไม่ถูกใจก็ให้ข้ามไปนะคะ รับแต่พลังงานที่ดีอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับ ให้ฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังไว้เป็นคำเตือนเท่านั้นก็ได้ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย มันจะมีการลงทุนหรือการลงหุ้นหรือการ การจดทะเบียนอะไรสักอย่างอ่ะ การค้าการพาณิชย์จะมีการเจรจาการร่วมมือกันหรือการลงทุนร่วมกัน ท่านที่เป็นเจ้าของบริษัท เป็นนักธุรกิจข้ามชาติ เป็นนักเล่นหุ้น เป็นคนที่ทำธุรกิจเนี่ย อาจจะมีการหุ้นกันในเรื่องการทำธุรกิจ มีการเจรจาสัญญา มีการเจรจางาน ซึ่งจะประสบความสำเร็จและนำรายได้มาให้ อาจจะมีการลงทุนหุ้น คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศอ่ะ ส่งออกนำเข้านำสินค้าจากจีนมาขายในไทย หรือส่งออกสินค้าไทยไปขายต่างประเทศ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับการส่งออกนำเข้างานด้านต่างประเทศ การขายเครื่องประดับ การขายของสวยงาม ซึ่งความเป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ย ถือว่าอยู่ในแนวโน้มที่สูงมากสำหรับท่านที่ ต้องได้เงินจากต่างประเทศอยู่แล้วอ่ะ พวกงานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ คนที่เป็นยูทูบเบอร์ คนที่ทำงานเกี่ยวกับส่งออกนำเข้าเนี่ย เม็ดเงินที่จะเข้ามาเนี่ยมันเยอะมากกว่าที่คิด คุณมีดวงได้เงินก้อนโตจากธุรกิจที่เกี่ยวกับการส่งออกนำเข้า สำหรับท่านที่กำลังตกงาน ท่านที่กำลังว่างงานอยู่เนี่ยนะ หางานค่อนข้างยากซะหน่อย บางท่านอาจจะโดนไล่ออกด้วยซ้ำไป ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎบางท่านเนี่ย จะมีปัญหาเกี่ยวกับการโดนไล่ออกจากงาน และในไพ่ก็บอกว่าคุณควรจะกรวดน้ำ ให้กรวดน้ำทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรให้มากๆนะ คุณจะมีปัญหาเรื่องงานในช่วงแรกอะ รวมไปถึงมีปัญหาที่แบบปัญหาหัวใจเนี่ยแหละ ความเจ้าชู้ของคุณเนี่ยจะทำให้คุณน่ะเดือดร้อน เพราะว่าการที่คุณเจ้าชู้เนี่ยนะ มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยเครียดอยู่แล้ว คนเราอะเวลามีความรักมันก็ต้องการที่จะสมหวังในความรัก แต่บางทีอะคุณไม่ได้ถามเพศตรงข้ามอะว่าเขาชอบเราไหม คุณไปชอบเขาอะแต่เขาไม่ได้คิดกับคุณแบบ แบบชู้สาวอะ คุณก็ต้อง ยอมรับความจริงนะ คนที่ไม่ยอมรับความจริงอะจะเป็นคนที่สร้างปัญหาให้ตัวเองนะ บางทีอะก็เรียกว่าบ้าไปเอง ละเมอเพ้อพก วาดวิมานในอวกาศเพ้อฝัน ไปรักเขาไปชอบเขาอะ แต่ไม่ดูความจริงอะว่าทางนั้นน่ะเขาไม่ได้เล่นด้วย ตัวคุณเองอะก็เป็นในลักษณะเข้าตำราที่ว่า รักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่ง พอน้ำมาไม่ถึงดอกบัวก็เหี่ยวแห้งตาย เป็นความรักที่เห็นแก่ตัวไหม การรักเขาข้างเดียวอะ ถ้าเก็บเอาไว้ในใจไม่แสดงออกอะ มันก็ไม่เดือดร้อนนะ แต่ถ้าคุณน่ะไปตามตื้ออะ คนที่เขามีครอบครัวแล้ว คนที่เขามีแฟนโหดๆ แฟนดุๆเนี่ย คุณอาจจะโดนคนทำร้ายร่างกายได้นะ การยอมรับความจริงอะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการมีความรักที่ดี บางครั้งเนี่ย คุณก็อาจจะไปชอบคนเพศเดียวกัน แล้วเขาไม่เล่นด้วยอะ เหมือนคุณน่ะอาจจะเป็นเกย์ แล้วคุณไปชอบชายแท้เงี้ย เขาก็ไม่เล่นด้วย ถูกไหม แล้วก็ช่วงเดือน กุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะได้รับข่าวร้ายนะ จะได้รับข่าวไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณน่ะอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า คุณมีความคิดอยากจะคืนดีกับคนรักเก่า คุณมีเกณฑ์จะได้ของขวัญของฝากจากคนที่อยู่ทางไกลนะ ธุรกิจการค้าการพาณิชย์หรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดี ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณก็อาจจะเสียเวลาไปกับการดูละครน้ำเน่า การดูหนัง คุณมีอารมณ์โมโหโทโส ใครพูดไม่ดีท้าตีท้าต่อยอารมณ์แบบโมโห โกรธ โมโห อารมณ์พลุ่งพล่าน คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากการเป็นนายหน้านะ เป็นเซลล์ เป็นนายหน้า เป็นตัวแทนขายบ้าน ขายที่ดิน การเจรจาตกลงโอเค สมหวัง คุณจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ในบางครั้งเนี่ย คุณก็รู้สึกไม่มีความสุขเพราะความหึงหวง ความหึงหวง ความโกรธเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยคลั่ง คลั่งรัก คลั่ง คลั่ง คุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีและควรยอมรับความจริง คนเราถ้ามันเป็นเนื้อคู่กันมันก็หนีกันไม่พ้นนั่นแหละ แต่ถ้ามันไม่ใช่เนื้อคู่กันเนี่ย ต่อให้ดิ้นทุรนทุรายดิ้นให้ตายมันก็ไม่ได้หรอก คุณก็ต้องรู้จักการยอมรับความจริงด้วยว่ามันไม่ใช่คู่กัน ไม่งั้นน่ะ มันก็จะมีปัญหาทุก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 ใจไปเรื่อย บางครั้งเนี่ยคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาฉลาดนะ เป็นคนที่มีความรู้ดีอ่ะ แต่ว่าคุณก็อาจจะพ่ายแพ้ให้กับกิเลสตัณหาของตัวเอง การไม่รู้จักการยับยั้งชั่งใจ การอดทน เรื่องของศีลธรรม การเอาแต่ใจตัวเอง การชอบใครสักคนหนึ่ง ความปรารถนา การอยากแสวงหาความสุข ความเอาแต่ใจตัวเองอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณเจ็บช้ำในภายหลัง ถ้าเพศตรงข้ามเขาใจตรงกับคุณ มันก็ไม่มีปัญหา แต่แนวโน้มว่าเขาก็ไม่ได้ใจตรงกับคุณไง ทางนั้นเขาไม่ได้ใจ ใจเขาอ่ะ ใจเขาก็อยู่ที่เขา ใจเขาไม่ได้อยู่ที่คุณ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย อ่า เก๊กซิม ทางด้านโชคลาภเนี่ยก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆนะ สำหรับท่านที่ชอบเล่นหวย เล่นการพนันน่ะ ก็มีดวงนะคะ มีดวงถูกหวย มีดวงเรื่องการพนันเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎทุกท่านโชคดีค่ะ ชีวิตของคุณเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีในช่วงนี้นะ แต่ว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งมีความสามารถค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถจับเงินก้อนโตได้ แล้วก็คนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ย ช่วงนี้เขาก็ดวงตกมาก คนที่ คนที่คิดร้ายคุณ คนที่มันอิจฉาริษยาคุณแบบอยากจะกลั่นแกล้งคุณ อยากจะทำลายคุณจ้องเล่นงานคุณเนี่ย เขาก็มีวิกฤตชีวิตที่หนักหนาสาหัส ดวงเขาตกหนักมาก ถ้าเทียบกับคุณเนี่ย คุณวาสนาดีกว่าเยอะ ในขณะที่หลายคนดวงแย่เนี่ย แต่คุณน่ะมีเงินใช้ในขณะที่คนอื่นตกงานเนี่ย แต่คุณก็ยังมีงานทำยังมีเงินเข้าอยู่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ